ขอเชิญทุกท่านร่วมส่งประกวดคลิปชวนช้อปชิงรางวัลรวม 240,000 บาท ด้วยวิธีง่ายๆ แค่ถ่ายคลิปชวนช้อปจี๊ดจี๊ดโดนใจ สนุกสนานแบบใดอะไรก็ได้ ด้วยวิธีใดก็ได้ พร้อมพูดข้อความว่า Amazing Thailand Grand Sale ในความยาวไม่เกิน 5 นาที ชิงเงินรางวัลชนะเลิศประเภทนักศึกษา 100,000 บาท ชนะเลิศประเภทบุคคลทั่วไป 100,000 บาท ร่วมปัน 20 ผลงานที่เข้ารอบสุดท้ายในแต่ละประเภท รับสิทธิ์เข้ารับการอบรมในโครงการ คลิปชวนช้อปเวิร์กช็อปโดยนักสร้างสรรค์ชั้นนำ นักโฆษณา ผู้กำกับภาพยนตร์ ครีเอทีฟ นักเขียน และกูรูวงการออนไลน์ อาทิ นิ้วกลม สอนจงศรีจันทร์ วันฉัตรพดุงรัตน์แห่งพันทิป .com และหนุ่มเมืองจันทร์ วิธีส่งผลงาน ส่งไฟล์ความละเอียดสูงเป็น DVD 2 ชุดมาที่โครงการคลิปชวนช้อป หรือฝากไฟล์ความละเอียดสูงไว้ตามเว็บไซต์ต่างๆ แล้วส่งลิงก์มาที่อีเมลของโครงการ โดยผลงานที่ส่งประกวดจะต้องไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อน ดูรายละเอียดการสมัคร กติกา และวิธีฝากไฟล์ได้ที่ www.springplanet.com หรือสอบถามที่โทร 02 694 3181 หมดเขตรับผลงานวันที่ 30 มีนาคม 2554 นี้เท่านั้น รีบหน่อยนะ เงินแสนกำลังรอคุณอยู่